ก็บังเอิญไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะของพี่คนนึงว่าเออเขาลองแบบนำสองอย่างนี้มาทายแล้วเราก็เกิดความสงสัยกับตัวเองขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะสามารถแยกออกไหมว่าเป๊ปซี่กับโค้กเนี่ยแตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงนะคะสวัสดีค่ะพบกับ April Story นะคะวันนี้นะคะเพื่อนๆเมย์ก็จะมาเล่นเกมค่ะ ก็เนื่องจากเมย์นะคะเป็นคนที่ ติดเครื่องดื่มน้ำอัดลมมากๆเลยค่ะก็คือถ้าเกิดไปทานข้าวนะก็จะต้องมี เป๊ปซี่หรือไม่ก็โค้กนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาทดสอบความสามารถของตัวเองนะคะว่าจะสามารถ แยกโค้กกับเป๊ปซี่ได้หรือเปล่านะคะก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะคะไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์ในอินเทอร์เน็ตนะคะที่เราเห็นกันอยู่เป็นประจำนะคะที่จะแชร์ออกมานะคะว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมเนี่ยคือไม่มีประโยชน์เลยนะคะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะอย่างเจ้าเป๊ปซี่กระป๋องนี้นะคะ พลังงานจะอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่นะคะแต่ว่าน้ำตาลเนี่ยยี่สิบหกกรัมเลยนะคะ ส่วนโค้กนะคะตัวนี้นะคะรสชาติ original นะคะปริมาณพลังงานของโค้กเนี่ยจะสูงกว่าเป๊ปซี่เนาะอ่ะก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่นะคะแล้วก็น้ำตาลสามสิบสี่กรัมเท่ากับว่าถ้าเมย์จะใช้ รสสัมผัสของเมย์นะคะลิ้มลองนะคะแสดงว่าโค้กเนี่ยจะต้องมีความหวานที่มากกว่าเป๊ปซี่นะคะแล้วก็จะมาลองแยกนะคะว่า ระหว่างโค้กกับเป๊ปซี่เนี่ยเมย์จะสามารถทายถูกหรือเปล่าเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์นิดนึงก็อ่า <laughs> อันนี้ก็คือใช้จานนะคะอะแดปเอาเอามาหมุนนะก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะสลับกันยังไงอ่ะเดี๋ยวแบบเพื่อนๆจะหาว่าเมย์ขี้โกงหรือเปล่าเนาะ ก็เลยจะมาใช้จานหมุนนะคะจะลองหมุนดู
เนาะ เออ อย่างนี้นะคะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ปิดตานะคะเดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ
โอเค ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ มืดสนิทนะคะ
เอาละนะเมย์ไม่นับนะคะก็คือจะหมุนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
อันนี้คือแบบหมุนไปเรื่อยๆเลยหมุนไปเรื่อยๆ อันนี้คือไม่รู้แล้วนะคะฝั่งไหนเป็นโค้กฝั่งไหนเป็นเป๊ปซี่นะคะ หมุนมั่วไปหมดแล้วค่ะ
อ่ะพอแล้วนะ เดี๋ยวเมย์เริ่มจากด้านซ้ายก่อนเลยแล้วกันนะคะก็คือกระป๋องนี้เนาะ
ขอใช้หลอดก่อนละกัน
<laughs> สดชื่นอะ ความรู้สึกเมย์อ่ะมันบอกว่า อันนี้คือโค้กนะคะ อืม อันเนี้ยซ่ากว่า
โอ้ยยากอะ อืม
ถ้าเมื่อกี้นี้ที่เมย์บอกว่า ปริมาณน้ำตาลของโค้กเนี่ยจะมีมากกว่าเป๊ปซี่นะคะ ดังนั้นโค้กน่าจะหวานกว่าเป๊ปซี่ โอเค งั้นเชื่อความรู้สึกแรกของตัวเองนะคะว่า กระป๋องนี้คือโค้กและกระป๋องนี้ก็คือเป๊ปซี่นะคะ โอเค งั้นเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า ว่าเมย์จะทายถูกหรือเปล่า เฮ้ย ทายถูกด้วยอะ สุดยอดทุกคน คือ เมย์ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยนะคะนะคะ วันนี้ก็โอ้ค่อนข้างที่จะพอใจกับตัวเองมาก <laughs> ที่แบบว่า เออ ตั้งแต่ดื่มน้ำ อัดลมสองเจ้านี้มาตั้งแต่เด็กนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เป็น เอฟ ซี เลยนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะ ว่าสองแบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็นคู่แข่งกันมาตลอดกาลนะคะ โอ้ย ลมมันแบบมันตีขึ้นตลอดเลยนะคะ เนี่ยดูดิ ตาแดงเลย ก็สำหรับใครนะคะ ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถแยกโค้กกับเป๊ปซี่ได้ ก็มาแชร์กันนะคะ หรือลองไปทำ challenge เล่นกับตัวเองนะคะ ว่าเราเนี่ยจะสามารถแยกโค้กกับเป๊ปซี่ได้หรือเปล่า <laughs> แล้วมาแชร์ให้เมย์ฟังด้วยนะ วันนี้นะคะ เมย์ก็มาทำคอนเทนต์ challenge สนุกสนุกนะคะ ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเมย์ ในคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วก็ อย่าดื่มน้ำอัดลมเยอะเกินไปนะคะ เมย์เป็นห่วงสุขภาพทุกคนค่ะ